สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับผม มื้อนี้บ่าวบ้านนาได้เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆเลย ซาวน้ำปลาร้าใส่ปลาดุกนำพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาร้านำ ใส่ปลาดุกมาใส่ต้มน้ำปลาร้าแซ่บๆหอมๆนัวๆพี่น้อง กับผักกับผักแกล้มมีลวกผักบุ้งแหน่ โหระพา ผักสลัด บักถั่ว ถั่วพู กับบักงูเงี้ยวนำพี่น้อง แซ่บๆ อ่ะ ปุ้นซั่วซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง ใส่ครับ ใส่ปลาดุก ใส่พริกป่น พริกป่นโรยแบบจวดๆเลยพี่น้อง แดงๆเลย จวดๆเลยพี่น้อง เมนูขนมเส้น แซ่บกันครับผม โอ้ย แดงจึ่งขึ่งเลยมา เมนูขนมเส้นพี่น้อง คักๆเลย จวดจ๊าดดีครับ ผักบุ้งลวก กินปลาดุก ปลาดุกต้มใส่น้ำปลาร้านำนัวๆ นัวมันดีครับ เส้นแบบเหนียวๆนุ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ย เด็ดหลาย ต้มใส่ปลาดุกนำนัวๆ ต้มใส่น้ำปลาร้านัวๆ โอ้ย โหระพาอย่างงามๆ หมูเหนียว น้ำแดงจึ่งขึ่งพี่น้อง สะใจ นอนคอ <laughs> ลองคอดีพี่น้อง เผ็ดๆจวดๆจั่งแซ่บ ปลาดุกต้มใส่น้ำมันๆนัวๆ ขออนุญาตใส่มือพี่น้อง ใส่กับผักบุ้ง เผ็ดสุดยอดสะใจเลย เด็ดหลายพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำปลาร้านำนัว นัวมัน เด็ดหลายพี่น้องเอ้ย ใส่ปลาดุกมันๆนัวๆ สุดยอดทีเด็ดหม่องนี้พี่น้อง มันนัวเข้มข้น ปลาดุก โอ้ย สุดยอด แซ่บบ่คอยเลยครับ กินกับผักหลายมันแซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้น เด็ดคักพี่น้อง ใส่ปลาดุกนำ มันสิแซ่บขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ หลายเท่าเลยพี่น้อง มันนัว ต้มใส่น้ำปลาร้าหอมๆ น้ำปลาร้าหอมๆ นัวๆ อยู่แล้วก็ต้มปลาดุกใส่นำแฮงนัว เทิงนัวเทิงมัน เมนูข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านี่ โอ้ แซ่บพี่น้อง กินนำใดก็แซ่บ น้ำปลาร้านัวๆหอมๆ โล่งคอดีครับ จวดจ๊าดดีครับพี่น้อง แซ่บๆเลย ผักบุ้งลวก หวานดีพี่น้อง กรอบๆ ถั่วพูหน่อย แบบจี๊ดจ๊าดสะใจเลย คักพี่น้อง มันๆเลย โอ้ย แซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจคัก ผักกรอบๆมากันเลย แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บๆ โอ้ย จวดจ๊าดดีคัก โอ้ย แซ่บสะใจแฮงพี่น้อง ข้าวปุ้น 1 กิโลแซ่บๆเลย เอา จัดเป็นข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าใส่ปลาดุกพี่น้อง ต้มปลาดุกใส่น้ำนัวๆแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับผม เป็นเมนูที่เด็ดเลยพี่น้อง กินกับผักหลายๆ ลวกผักแหน่ แซ่บๆครับผม บรรยากาศยามเที่ยงๆครับ แซ่บๆครับ ซอข้าวปุ้น เอา ก่อนจากลาคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติตามรับชมครับ บ่ว่าจะเป็นอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม เอาไว้พบกันคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้บ่าวบ้านนาต้องขอตัวแล้วครับผม สวัสดีครับ